สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมพ่อเสืออีสานลูกบ้านโคกครับ มื้อนี้สิต้มก๋วยจั๊บพี่น้อง วิธีต้มก๋วยจั๊บให้เส้นเหนียวนุ่มหนุบหนับ เป็นตากินเป็นตาแซ่บพี่น้อง ต้มน้ำเดือดๆ ครับ เทเส้นก๋วยจั๊บลง ประมาณสัก 3 นาทีถึง 5 นาทีพี่น้อง เส้นก๋วยจั๊บจากอุบลราชธานีครับ เป็นเส้นก๋วยจั๊บต้นตำรับ เส้นเหนียวนุ่มหนุบหนับครับ แล้วเราก็เติมผงโรย แต่งปรุงไว้ก่อนครับ หมูยอพี่น้อง ปิดฝาไว้ประมาณสัก 5 นาทีพี่น้อง 3 นาที เราก็จะได้เส้นที่เหนียวนุ่มหนุบหนับเป็นตากินเป็นตาแซ่บพี่น้อง สุกแล้วครับ สุกแล้วเราก็เทลง เทลงถ้วยเลย เทลงถ้วยเลยครับ เทลงถ้วยเลยครับ ตามด้วยกระเทียมเจียวครับ พริกป่นหน่อยหนึ่งครับ หอมผักชีโรยลงไป หอมผักชี ลูกชิ้นพี่น้อง ลูกชิ้น กะหล่ำครับ กะหล่ำที่เฮาลวกไปครับ เทลงไปเบิดเลยครับ มักหวานก็เติมน้ำตาลจักหน่อยหนึ่ง นี่แหละครับ เราก็จะได้ก๋วยจั๊บทรงเครื่อง เส้นที่เหนียวนุ่มหนุบหนับ เป็นตากินพี่น้อง เป็นตาแซ่บนะครับ นี่ หน้าตาก็สิได้แบบนี้ น่าเป็นตาแซ่บบัด พร้อมที่จะซดฮ้อนๆ พี่น้อง เส้นเหนียวนุ่มหนุบหนับ กำลังดี ต้มกินยามใดก็ได้ครับพี่น้อง เช้าสวยแลง กินได้ตลอด เพราะว่าเส้นสำเร็จรูปมาแล้วครับ เส้นนี้สั่งจากอุบลครับ นี่ ก๋วยจั๊บอุบลสูตรต้นตำรับ นี่ครับ พร้อมที่จะเสิร์ฟความแซ่บละ มาเด้อบัดนี้ครับ พ่อแม่พี่น้อง กินก๋วยจั๊บนำกัน สุกแล้วครับ พ่อแม่พี่น้อง บาดมา มาบัดนี้ครับ มาซดฮ้อนๆ นำกัน แซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง ก๋วยจั๊บทรงเครื่องนะครับ ใส่ลูกชิ้น เกือบเต็มถ้วยเลยครับพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกัน ต้มง่ายๆ กินง่ายๆ สูตรง่ายๆ สิล่ะครับ จั่งใดคลิปนี้มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยกันสู่ผู้สู่คนครับ พ่อเสืออีสานลูกบ้านโคก ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ลงมือกินก๋วยจั๊บนำกันครับ อัน